รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยกับรายการคุยสาระทางช่อง YouTube HR Channel เช่นเดิม วันนี้ทางช่อง YouTube HR Channel ก็ยังคงมีสาระความรู้เรื่องของสิทธิประโยชน์ประกันสังคม มาอัปเดตสาระความรู้ให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง กันเช่นเคยเช่นเดิมกันนะครับ ล่าสุดเรามาทำความเข้าใจสาระความรู้วันนี้ประจำวันหยุด วันเสาร์ที่ 25 มิถุนายน ปีพ.ศ. 2565 พระราชบัญญัติประกันสังคม พรบประกันสังคม ฉบับใหม่ เพิ่มสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ประกันตน หรือเพิ่มสิทธิประโยชน์ 3 ขอ สื่อสารโดยรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคม ในฐานะโฆษกสำนักงานประกันสังคม โดยนางสาวลัดดาแซ่ลี้ สำนักงานประกันสังคมเปิดทางออกให้ผู้ที่ใช้แรงงานผู้ประกันตนมาตรา 33 หลังการปรับแก้ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ เพิ่มสิทธิประโยชน์ผู้ประกันตน 3 ขอ สำนักงานประกันสังคมเปิดทางออกให้ผู้ที่ใช้แรงงานผู้ประกันตนมาตรา 33 หลังการปรับแก้ร่างพระราชบัญญัติประกันสังคมฉบับใหม่ เพิ่มสิทธิประโยชน์ ผู้ประกันตน 3 ขอสามารถขอเลือกขอกู้และก็ขอคืน เพื่อเป็นทางเลือกสิทธิประโยชน์ประกันสังคม ได้เองตามความต้องการของผู้ประกันตน มั่นใจสถานะภาพกองทุนเพียงพอในการรองรับสิทธิประโยชน์ 3 ขอ ขอเลือกตามกฎหมายประกันสังคมฉบับเดิม กำหนดว่าผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบครบ 180 เดือน และเป็นผู้ที่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนในอายุ 55 ปี จะได้รับสิทธิประโยชน์เงินบำนาญชราภาพรายเดือนตลอดชีวิต ส่วนผู้ที่ลาออกจากการเป็นผู้ประกันตนในอายุ 55 ปี แต่ส่งเงินสมทบไม่ครบ 180 เดือน จะได้รับสิทธิประโยชน์ชราภาพ ได้รับเงินบำเหน็จเงินก้อนชราภาพ ขอกู้มาจากการที่ผู้ประกันตนเกิดความเดือดร้อน และมีคำถามถึงความต้องการกู้เงินของตนเอง ที่อยู่ในระบบประกันสังคม จะสามารถทำได้หรือไม่ แต่เนื่องจากประกันสังคมไม่มีการปล่อยกู้ฉะนั้นในส่วนนี้ จึงจะต้องทำ MOU กับธนาคารทั้งหมด ซึ่งหากมีธนาคารใดตอบรับข้อเสนอ มีข้อตกลงร่วมกันได้ ก็สามารถทำได้เลย โดยที่ธนาคารต้องไม่คิดดอกเบี้ยแพง เพราะผู้ประกันตนสามารถกู้เงินได้ โดยที่สำนักงานประกันสังคมเข้าไปสนับสนุนในเรื่องของการค้ำเงินกู้นั่นเอง และขอคืนบางส่วน เป็นการขอคืนเงินบางส่วนจากเงินสมทบ ที่ส่งมายังประกันสังคมทุกเดือน ซึ่งจะต้องเป็นผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบมาแล้วไม่ต่ำกว่า 60 เดือน และมีเงื่อนไขว่าต้องเกิดเหตุการณ์วิกฤตในประเทศหรือพื้นที่นั้นๆ ซึ่งพื้นที่นั้นๆจะออกมาประกาศชัดเจน เช่น วิกฤตทางเศรษฐกิจ วิกฤตภัยพิบัติ หรือโรคระบาด ที่ทำให้ผู้ประกันตนไม่สามารถออกมาทำงานได้อย่างปกติ แต่หากเป็นวิกฤตเรื่องของส่วนตัว ไม่สามารถขอคืนเงินได้ อย่างไรก็ตามในส่วนนี้ทำให้ผู้ที่ได้รับบำนาญบางราย ซึ่งมีความต้องการที่จะรับเงินบำเหน็จตามเหตุผลส่วนตัวของแต่ละคน ทางกระทรวงแรงงานจึงได้ให้สำนักงานประกันสังคม หาทางออกให้กับผู้ประกันตนที่ส่งเงินสมทบครบ 180 เดือน สามารถขอรับเงินบำเหน็จได้ตามความต้องการ ตามเจตนารมณ์ของสำนักงานประกันสังคม คืออยากให้เป็นบำนาญมากกว่า เพราะจะได้มีเงินใช้ตลอดทุกๆเดือน แต่ด้วยความจำเป็นของแต่ละคนไม่เหมือนกัน ทางประกันสังคมจึงจะออกกฎหมายฉบับนี้เพื่อเปิดโอกาสให้กับผู้ประกันตน สามารถเลือกได้ตามเจตนารมณ์ของตนเอง ทั้งนี้การแก้ไขกฎหมายไม่ใช่เป็นการเปลี่ยนแปลงเจตนารมณ์พระราชบัญญัติประกันสังคม แต่เป็นการเพิ่มช่องทางเลือกให้กับผู้ประกันตนได้เปิดโอกาส ให้ผู้ที่มีความจำเป็นต่างๆ หรือมีความเดือดร้อนสามารถจัดการตัวเองได้ กระทรวงการคลังได้ให้สำนักงานประกันสังคมเข้าไปชี้แจงสถานภาพกองทุนประกันสังคม ว่าการออกกฎหมาย3ขอนี้ จะไม่ทำให้กองทุนมีปัญหาหรือไม่ ซึ่งทางสำนักงานประกันสังคมมีกฎหมายรองที่คอยดูอยู่แล้ว ว่าจะสนับสนุนตนเองอย่างไรไม่ให้เสียศูนย์ มีข้อระเบียบและ ข้อบังคับจากผู้ประกันตนที่ชัดเจน จึงมั่นใจได้ว่า จะไม่มีปัญหาเรื่องกองทุนอย่างแน่นอน เป็นการพูดคุยเป็นการสื่อสารของรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมในฐานะโฆษกประกันสังคมนางสาวลัดดา แซ่ลี้ ซึ่งก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมท่านฟังหลายคนหลายท่าน อย่างไรนะครับหากชื่นชอบคลิปนี้กดแชร์ได้เลยแล้วที่สำคัญอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe ช่องคุยสาระ HR Channel ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ